พรุ่งนี้รวยจ้า พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยจ้า
มะเหมี่ยว ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมองเธอไม่ละสายตาเลยนะมะเหมี่ยว
ก็แหงสิ ไม่มองได้ยังไง ฉันทั้งสวยทั้งหน้าใสขนาดนี้
ลอตลีจ้า ลอตลี มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวกินข้าวยังลูก แม่ซื้อ KFC ของโปรดลูกไว้รอด้วยนะ
ฮะ อย่าบอกนะ ยายขายลอตเตอรี่หน้าดำๆคนนั้นแม่เธอเหรอ
เออ คือ
ฉันก็นึกว่าบ้านเธอจะไฮโซ ที่แท้ก็มีแม่ขายลอตเตอรี่ จนๆ หน้าดำๆ
นิว ฟังฉันก่อน
ฉันก็หลวมตัวคบเธอเป็นเพื่อนตั้งนานเชอะ
แม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักหนูเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
แม่ขอโทษลูก แม่ลืมตัว
หนูอายเพื่อนที่มีแม่ขายลอตเตอรี่หน้าดำๆ
มะเหมี่ยวลูก
แม่ค้า ที่นี่มีครีมอลิเซ่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่ไง ครีมฝ้าอลิเซ่ เห็นเขาบอกใช้ดี ลองซื้อไปให้แม่ใช้ดู แต่เดี๋ยวนะ ต้องซื้อกันแดดด้วยสิ อลิเซ่กันแดด matte แม่ฉันจะต้องสวย ฉันจะได้ไม่อายเพื่อน อ่ะแม่
ครีมอะไร แม่ไม่เคยทาครีม แม่ไม่ใช้หรอก
ก็เพราะแม่ไม่ทาครีมไง ถึงได้หน้าดำปิ๊ดปี๋อย่างนี้
แล้วมันทายังไงลูก ทาไหนก่อน
ขั้นตอนแรกใช้ซองสีม่วงทาฝ้า ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใส ครีมเนื้อเซรั่มเข้มข้น ไม่กัดไม่แสบหน้า
ใช้แล้วฝ้าแม่จะหายเหรอ
ใช่ และช่วยไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วยนะ พอครีมซึมแล้วก็ทากันแดดตามได้เลย ตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวก เหมาะกับคนที่ตากแดดเยอะๆแบบแม่
แล้วมันจะเหนียวไหมลูก
ไม่เหนียวแน่นอน เนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไวใน 5 วิ ทาแล้วออกแดดได้เลย
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะ พรุ่งนี้รวย ชอบสองตัวสามตัวได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมร้านแม่ยายมะเหมี่ยวคนเยอะจัง
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะ พรุ่งนี้รวย
ป้า
เอ้า เพื่อนมะเหมี่ยวนี่เอง
ทำไมป้าสวยจัง หน้าใสด้วย ตอนนั้นหน้ายังดำๆอยู่เลย
ก็ป้าใช้อลิเซ่ไง
แม่ หนูขอตังค์หน่อย หนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะ ได้เลยลูก เอาเท่าไหร่ก็เอา อ่ะ 4,000 5,000 หรือจะเอาเท่าไหร่ หนูเที่ยวเท่าไหร่พอลูก อ่ะ ไป
มะเหมี่ยว ทำไมแม่เธอมีเงินเยอะจัง
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าแม่ฉันจนนี่
เลือกดูได้เลยนะคะ
หนูอยากได้ตัวนี้ค่ะแม่ค้าค่ะ เอาตัวนี้เพิ่มค่ะแม่ค้า
ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ป๊าป๊าจ่ายตังค์เลยค่ะ
โอ๊ย คนจะแน่นร้านอะไรนักหนา คิดว่าพูดดีแล้วจะขายได้ทุกวันหรือไง
ก็ลูกค้าเขาก็อยากได้เสื้อผ้าสวยๆ พร้อมคนขายที่ไม่กัดเขาน่ะสิจ๊ะ ฮะ เงินในบัญชีหายไปเกือบหมด โดนมิจฉาชีพหลอกแน่ๆเลย ไม่มีเงินหมุนแล้ว แล้วร้านเสื้อผ้าของเราจะไปยังไงต่อ
<laughs> สมน้ำหน้า กรรมของคนขายดีดี ทีนี้ก็หมดตัวแล้วสิยะ <laughs>
โอ้ย โอ้ แม่หนู หนูพอจะมีเงินค่ารักษาพยาบาลบ้างไหม
ไปไปไป ที่นี่ไม่ใช่โรงทาน มาขออะไรนักหนา
นี่ค่ะ
ให้ลุงเหรอหนู
ลุงเอาไปเถอะค่ะ อย่างน้อยก็ให้ลุงได้รักษาตัว
สิ่งนี้จะช่วยให้เจ้ากลับมารุ่งเรืองและปลอดภัย
อะไรเนี่ย โอ้โห มือถือใหม่ โห ไถ TikTok ก็ลื่นสุดๆ แบบนี้ไลฟ์ขายของได้อีกแน่นอน สีชมพูหมดค่ะ ตอนนี้จะเหลือเป็นสีดำนะคะ เป็นลายจุด แล้วก็จะมีสีฟ้า เลือกดูได้เลยนะคะ ลูกค้า
ไฟไหมคะ
จ้า โอ้ยตัวนี้มีค่ะ ไลฟ์วันนี้พอใช้ Samsung Galaxy A17 5G ลื่นปลื้ดไม่มีสะดุด กดรับออเดอร์รัวๆ ไม่มีหลุดเลย
ชิ ทำไมมันฟื้นตัวเร็วจัง คราวนี้แกต้องซวยแน่ๆ
ลิงก์ปลอมอีกแล้วเหรอ Samsung Galaxy A17 5G เขามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพ บล็อกอันตรายจากแอป ลิงก์หรือ USB อัตโนมัติ แค่กดเปิดตรงนี้เลย แค่นี้ไม่มีโดนหลอกอีกแน่นอน
ลูกค้าไม่เข้าเลยสักวัน อะไรกันเนี่ย
นี่แหละค่ะ ความต่างของคนขายจริงใจกับคนคิดตลบตะแลง นี่เธอ มาใช้ Samsung Galaxy A17 5G บ้างสิ เผื่อจะเริ่มทำมาหากินสุจริตสักที
ก็ได้ก็ได้ ชาตินี้จะขอลองสักที ได้ค่ะ เหลือลายละตัวเลยค่ะ เหลือลายละตัว ไม่มีค่ะ เหลือสองสีนี้เลยค่ะ
เลือกดูได้เลยนะคะ
นี่เลย ถ้าใส่คู่กับ
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ๊ย แม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ย เพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไป ไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะ แนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ จะเป็น
แม่ หนูหิวข้าว
ติดทนนาน
จะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ย เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแกร็บให้ อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋า หยุดยาว 4 วัน หนูอยากไปเที่ยว เพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลย นะแม่จ๋า นะนะนะ
โอ้ย รักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิ เห็นไหมนี่แม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไป แม่จะทำงาน อย่ามากวน ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาหน่อไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา 3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุด และควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายชะนี ตุ๊กตาอะไรของเธอนี่ ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน
ไปหากินข้าวกินน้ำได้แล้ว
ไม่ ถ้าแม่ไม่ยอมรับพี่แต๊ก นิวก็จะไม่กินข้าว
นางลูกไม่รักดี ฉันนี่ทำทุกอย่างเพื่อแก แต่แกนิสัยต่ำจริงๆ
นิว พี่เกิดมาจน เราคงไม่มีวาสนาได้อยู่ด้วยกัน พี่ขอโทษ
อ่ะ โขงอายจะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น
ยังไงครับเจ๊อิ๋ว จะให้ผมเอาโขงอายไปสู่ขอน้องนิวเหรอครับ
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น เจ๊จะให้เธอเป็นตัวแทนโขงอาย
จริงเหรอครับเจ๊อิ๋ว
โขงอายเป็นยาทาหน้ายางที่ชาวสวนยางยอมรับ ใช้แล้วน้ำยางไหลดี จนต้องกลับมาซื้อซ้ำ เธอรู้ไหม คนที่เป็นตัวแทนโขงอายเขาลืมตาอ้าปากได้เลยนะแต๊ก
โขงอาย
นี่เธอรู้ไหม ลูกสาวฉันน่ะมีแต่เศรษฐีมาชอบทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ย ลูกสาวคนเดียวของเธอ เป็นหน้าเป็นตาจริงๆ เลยนะ
ใครที่ให้สินสอดฉันถึง 10 ล้าน ฉันถึงจะยกลูกสาวให้
สวัสดีครับ ผมมาแนะนำยาทาหน้ายางโขงอายครับ
ฮะ ไอ้แต๊ก นี่เหรอวิธีหาเงิน 10 ล้านมาขอลูกสาวฉัน <laughs> ลูกสาวฉันแต่งงานชาตินี้นะ ไม่ใช่ชาติหน้า กระจอก
พ่อหนุ่มเป็นตัวแทนโขงอายเหรอ
อ๋อ ใช่ครับ
เอามาให้เจ๊เลย 100 ลัง ที่นี่โขงอายขายดี เจ๊สั่งประจำอยู่แล้ว
เฮ้ย ขอบคุณมากครับเจ๊ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เจ๊พร นี่ก็ผ่านมา 1 ปีแล้ว เมื่อไหร่ลูกสาวจะแต่งงานสักที ระวังจะขึ้นคานเอานะ
เฮ้ย ก็ไม่มีใครหาเงิน 10 ล้านมากองตรงหน้าฉันสักที
มาส่งโขงอายครับ
อ้าว เสี่ย วันนี้มาส่งเองเลยเหรอคะ
ฮะ นั่น ไอ้แต๊ก
ยายพร เธอจะเรียกแบบนั้นไม่ได้นะ นั่นเสี่ยแต๊กเลยนะ
เสี่ยแต๊ก
ผมพร้อมจะไปสู่ขอน้องนิวแล้วครับ พร้อมสินสอด 10 ล้าน ทีนี้ผมจะเรียกคุณแม่ได้ยังครับ
อุ้ย ได้สิจ๊ะ คุณลูกเขยของแม่
เฮ้ย รักนี้สมหวังเพราะโขงอายช่วย
โอ๊ย
ขอโทษครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
คุณครับ ผมขอคอนแทคได้ไหมครับ
เต๋า
หวานจังเลยเนาะ มีผู้ชงผู้ชายมาชวนไปกินข้าว
นะครับ นิวอยู่ไหมครับพี่
นิว มีคนมาหา
เอ้าเต๋า มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก เราคิดถึงนิวอ่ะ ก็เลยแวะมาหา
อะไร เพิ่งห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเอง
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะครับ
จ้า
เอ๊ะนิว เหลือเวลาเลิกงานอีกตั้งชั่วโมง ทำไมแฟนเธอมารอรับเร็วจังเลย
เขาบอกว่าเขาคิดถึงอ่ะ เขาก็เลยอยากรีบมารับ
โอ้ย เหม็นความรัก หวานเกิน ไม่เห็นใครจะหวานเท่าคู่นี้แหละ
ที่รัก
นิว
รอนานไหม
ใจแทบขาดเลย
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
แต่งงานกับผมนะครับนิว
โอเคค่ะ คุณตื่นไปส่งฉันได้แล้ว ฉันสายแล้ว
โอ้ย ไป ไปลง รีบกลับไปนอนแล้ว
นิว เที่ยงแล้วไม่ไปกินข้าวเหรอ
ยังไม่ค่อยหิวเลยอ่ะพี่พีค
ช่วงหลังมานี้ไม่เห็นแฟนมารับไปกินข้าวเลย
เขางานยุ่งอะค่ะ
อ้าวนิว เลิกงานตั้งนานแล้วทำไมไม่กลับบ้าน
รอแฟนมารับน่ะพี่พีค
ป่านนี้ยังไม่มาอีก เมื่อก่อนมานั่งรอ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงยังรอได้